มิวสิกมันนานไปไหม <laughs> สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมมิลินทุกคนเลยนะคะ ถ้าอยากพูดคุยทักทายกับมิลินนะคะ สามารถเข้ามาขอเพลงได้ก็คือง่ายๆเลย เพียงเข้าไป
เห็นใครๆเขาบอกว่าคุณน่ารักชอบเอาแต่ใจ
สมัครนะคะที่ www.ishow.in.th นะคะ
เห็นใครๆก็บอกว่า
สมัครแล้วก็ล็อกอินเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ
สวยเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว
เจอกัน
ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหน ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาส ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไป ผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก คนใจร้าย เหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจ เหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตา
มีคนบอกว่าแขนเป็นกล้าม
อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
วาจา วาจาสามหามาก
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มี
หนังอ้ำเข้า5 กุมภาค่ะ
ทำให้ใจผมคลายเศร้า
แต่มิลิน
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส
ไปรอบกาล่า
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
วันที่3 กุมภา มิลินไปรอบกาล่าวันที่3 กุมภาที่พารากอน ทำทำไมอ่ะ ขอบัตร บ้าเหรอใครจะไปขอบัตรฟรีได้หนูไม่ได้ <laughs> หนูไม่ได้เป็นญาติเขานะ หนูก็ไปในนามติ่งเขานะ โอ้ยมิวสิกนานไปไหมเนี่ย
เฮ้ยแพตตี้แพตตี้แพตตี้เฮ้ยเธอเป็นอะไรหรือเปล่าแพตตี้เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันจันทร์ที่2 กุมภาพันธ์ 6 โมงเย็น 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มให้ทายมิลินมาถึงกี่โมง <laughs> เป็นคนที่ตรงต่อเวลาที่สุด เข้า
เยอะไป
หลังออกช้า
เยอะไป
เบอร์นะพี่นัน
แจ๋ว
ได้ดูก่อนใครๆ กับ Premiere MV ครั้งแรกในจักรวาลที่ช่อง GMM Music เท่านั้น
พรุ่งนี้ไม่อยู่นะพี่จ๊อบไปจัดเต็มให้ใครอ่ะ
ตลอดสัปดาห์สามารถรับชมช่อง GMM Music ได้ที่กล่อง
พี่จ๊อบ
GMM Z ช่อง 10
วันจันทร์ขึ้นมาจัดเต็มสิ
ทีวีทั่วประเทศ ทางมือถือผ่านแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel
เพิ่งบอกอยู่แบบ พรุ่งนี้ไม่ได้จัดเพิ่งบอกอยู่แบบ อีกครั้งหนึ่งนะคะเจอกับมิลินอีกครั้งหนึ่งวันจันทร์นะ วันจันทร์ 6 โมงเย็น ถึง 4 ทุ่ม
Yeah, come on. Hey baby, let's go.
โอเค เหมือนบังคับ
ยอมกันซะห้ามขัดขืนและยกมืออะห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดน ฟ้องว่าเธอน่ะหลายใจ
VP ของมิลิน
ได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวฉันจะคอยเช็ค
ใคร
LOVE
ขึ้นกล้องกับมิลินไหมสักคนหนึ่ง
I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืน
มีใครกล้าเปล่าพี่นันขึ้นกล้องเปล่า
ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำ
ขึ้นไมค์กับมิลินเปล่า
Oh come on my love
1 นาทีพอ
ห้ามเธอขัดขืน
ถามรายตัวเลยเนี่ย
ฉันคงต้องจับสักทีนะจับ
พี่นันไม่มี
ปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับ
พี่ตะโก้ พี่บัส
ด้วยดีซะจับ
โป๊ะ
หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่
มาลิส โทโน่
ขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจ
ไม่มีใครมีอ่ะ
มัดใจเธอไว้
โห
ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันคนเขาหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใครฉันจะคอยเช็ค
อารมณ์ติดเลยเบาๆ
LOVE
มาลิสขึ้นกล้องไหม
ใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอด
ขึ้นไมค์ไงขึ้นกล้องก็ได้เขาเรียกอะไรนะ
Oh come on my love ห้ามไปไหน
มีกล้องเปล่ามาลิส
ห้ามเธอขัดขืนจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับ
มีเปล่า เอาดิลองดูลองดู
ให้จับ
เชิญแล้วนะ
ด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะจับฉันคงต้องจับ จับฉันคงต้องจับ
เชิญแล้วเร็วเร็ว
จับยกมือขึ้นมาให้จับ จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
เร็วเร็วสิมาลิส <laughs> อ้าว มีไหมมีเหรอ อ้าวพี่เชิญผิดคนเหรอ
ฉันจะคอยเช็ค LOVE
ฮัลโหล
เธอมีใครในใจไหม
ทำไมเป็นหน้าจอสีเขียว อ่ะ
I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอ
เอาใหม่มาพี่กดผิดใช่ไหมเนี่ย
ถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าเธอยอมทำตามก็จบไป Oh come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอ
อ๋อใส่เสื้อเยอรมันด้วยนะเนี่ย
สักที
ทีมแชมป์ด้วย
เอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ
ใส่เสื้อเยอรมันด้วยแน่นอนจริงผู้ชายคนนี้
จับฉันคง
แสดงว่าไม่แชมป์ไม่อยู่ในทีมใช่ไหมเนี่ย อยากได้หูฟังอ่ะ
จับยกมือขึ้นมาให้จับ
พรุ่งนี้จะไปดูหนังที่ไหนคะคุณมาริส
หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah come on.
เอาขึ้นจอขึ้นไงก็ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อพี่จะกู้จะขึ้นเหรอ
จับ ฉันคงต้องจับ
ขึ้นไงอ่ะหนูไม่เห็นหนูขึ้นไม่เป็น
เธอจะ ไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah.
อ้าวไม่เห็นแล้วทำไง <laughs> คุณ ต้องแคปหน้าจอมันนี่แคมขึ้น ต้องแคปหน้าจอแคปไงวะ ทำไง <laughs> อันนี้คือหนูเห็นคนเดียวเหรอ โอ๊ยทำไม่เป็น <laughs> แนะนำให้ user กดที่คนที่เปิดไมค์คลิกขวากดชมไมค์ มาริส คลิกขวากดชมไมค์ดิ <laughs> ดี มาริสขา ใช่ไหมต้องให้คน ช่างมันเนาะ <laughs> ทำไงอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ
ถูกบังคับและก็ขู่เสมอ ขู่ว่าฉันต้องระวังให้ดี บอกว่าฉันนั้นต้องยอมทุกที อย่าได้เที่ยงเดี๋ยวจะไม่ตาย
อ๋อ ถ้า user คนไหนอยากเห็นมาริสก็คือ
เอาอย่างคนนั้น
เข้าไปคลิกขวาที่มาริส
บอกว่าฉันไม่ perfect เท่าไร
แล้วบอกว่ากดชมไมค์
บุคลิก ก็ต้องเปลี่ยนสมัย ไม่อย่างนั้นฉันจะโดนแยกทาง
ถ้าใครอยากเห็นมาริสก็คลิกขวาที่มาริสนะคะแล้วกดชมไมค์ค่ะ
จะทิ้งไป คนนั้น จะทิ้งกันไปมีรักใหม่ ที่ฉันเหมือนที่สั่งไว้จะทิ้งไปไปกับคนอื่นยินคำขาดแน่นอน
เห็นมีแค่ชวนกันตีฮอนเลยเหรอ <laughs> น่ากลัวตรงนี้แหละ
โอ้ยน่ากลัวจังเลย ฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉยโอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย
<laughs> ไม่อยากเห็น นี่แหละ
สงสัยต้องลอง
นักร้องในดวงใจมาแล้ว
เลยสักที
ถ้าเรือนี่มาจากนักร้องคนนี้นะพูดก่อน โหดูชุดซะก่อน ไม่ธรรมดาจริงแม่นางคนนี้ ถ้าไม่มั่นเบ้านี้ไม่ใส่ <laughs> สวยไม่มากแต่พี่มั่นเบ้าเยอะ
แล้วมองอะไรกันมองฉันมาตั้งนานแล้วมองทำไมกันมองให้มันน้อยๆหน่อยแล้วมองอะไรกันดูแล้วใจไม่ดี แล้วมองทำไมกันดูไม่ดีเสียเลยฉันว่ายังมีอะไรที่มันจะดีกว่าใช้แววตาแปลกๆอย่างนั้นนะของที่ดีๆที่เธอไม่ควรจะมองผ่านจะมองฉันให้มองกันที่ใจอย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น แต่อยากจะรักให้มองสมัย ฉันไม่เข้าใจว่าเธอนั้นมองอะไรอยู่คิดอะไรบางอย่างกับฉัน
ใช่
เห็นเธอมองอย่างนี้แล้วทำให้ใจหวั่นจะมองฉันอย่ามองอย่างนั้นเลย อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้น อย่ามองอย่างนั้น แต่อยากจะรักให้มองสมัย
รู้มาว่าใครแอบคิดถึง
อันนี้ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้มาว่าใครที่คอยห่วง
เอาเพลงอะไรดีวะ เปลี่ยน
ถ้าที่รู้มันคงไม่มีนะ
รู้มาว่าใครที่คอยห่วง
ฮะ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 
เขาฝันถึงเธอมาตั้งนาน
มันคงไม่มีมันคงไม่จริงมันคงไม่มีนะ
ทำไมไม่รู้ก็ทำไมไม่เห็นว่าใครที่เป็นขนาดนั้น
รู้ไหมกับเธอแล้วเราไม่กล้าคิด
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้
รู้อยู่ก็รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหนอะ
เพลงอะไรดีอะ เพลงสุดท้ายก่อนกลับบ้านเอาเพลงอะไรดีอะ
ไม่จริงไหม
ไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้ ลองดูก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉั
สักนิด
น
ก็ใครมันจะไปรู้
ป๊าบสักนิดสมัยไหน
ทำไมฉันไม่รู้
ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
มารักสักนิดสักนิดเหรอมันเต้นเบาๆไปไหมเด็กอะ
ไม่เคยรู้
เออเอาเพลงฮูลาฮูลาดีกว่า ดีขึ้นมาดีขึ้นมาเนี่ย
แล้วเธอเองคิดอย่างไร
ฮูลาฮูลา เพลงสุดท้ายกลับบ้านแล้วนะฮูลาฮูลา อุ้ยชุดนี้ไม่เกี่ยวกับทะเลเลยอะ ชุดไปให้แต่ใจรักพูดเลย เต้นบรรเลงไงวะเนี่ย
มามาชื่นช่ำกับน้ำกับฟ้า อย่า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 น่าอย่าช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใสส่องฟ้ารอให้เธอ อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย เย็นนี้ไปไหน อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูเร เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮูลาฮูลา อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย อย่าอย่าอย่าเย็นนี้ไปไหน อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เบื่อไม่เหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูเร เย่เย่ทุกเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮูลาฮูลา
หา เต้นตาม